โดนหมดแล้วจ้ารอยคนดังไทยที่ติดตม.เกาหลีระดับซุปตาร์เข้าห้องเย็นมาแล้วจ้าพระนางตัวท็อปก็ไม่รอดนะจ้าเนื้อที่เป็นประเด็นตม.เกาหลีกำลังจะร้อนแรงอยู่ในโลกโซเชียลแต่ตอนนี้ก็เลยเมื่อล่าสุดอย่างบิวสากรหรือยูทูบเบอร์ชื่อดังที่แอปและดังก็ได้ที่ติดตม.เกาหลีก็ส่งตัวเข้าห้องเย็นและแม้เธอนั้นจะเดินทางไปเกาหลีแค่สิบครั้งแต่ก็ไม่รอดค่ะทำเอาชาวเน็ตทั้งตั้งคำถามว่าตม.เกาหลีมีแต่ดาราในการอะไรที่ตัดรองคนที่เข้าประเทศเลือกแม้แต่ว่าเฉพาะกับคนไทยหรือไม่สำหรับคนไทยที่ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นนางเอกซุปตานุ่นวรนุชก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวระบุข้อความกรุณาคุณเมื่อมีโซเชียลมีเดียคนดีไทยคนไทยคนแรกที่ได้ติดการสื่อสารและเข้าห้องเย็นที่ตม.เกาหลีอีกทั้งสองสองครั้งแล้วแต่ก็ที่เคยเข้ามางานนี้ทำเอาหลายคนสงสัยขนาดนุ่นเป็นคนดังที่มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมหลักล้านก็ยังโดนอีกและต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรปเปอร์สาวชื่อดังอย่างมิลลิ มิลลิเอมิลีที่ก็เจอปัญหานี้เช่นเดียวกันแต่ตักว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกเชิญไปที่ร่วมงานที่เกาหลีและศิลปินเคป๊อปนั้นเด็กที่เกาหลีใต้มีรายชื่อเข้าร่วมโชว์อย่างชัดเจนแต่ก็โดนโดนทางด้านต้นสังกัดได้ออกมาเผยว่ามิลลินั้นก็ต้องยกเลิกขึ้นคอนเสิร์ตเพราะว่ามีปัญหาวีซ่าต่อมาพิธีกรแถวหน้าอย่างพีดีเจนุ้ยนั้นก็ได้ไม่รอดเช่นเดียวกันค่ะที่ถูกตม.ได้กักตัวเข้าห้องเย็นโดยเฉพาะก็ได้โพสต์ข้อความว่าเป็นแรกที่ในรอบสามปีก็โดนรวบตัวตึงที่เป็นประเด็นประสบการณ์ที่ตม.มาคุณฮ่าฮ่า ต่อมาก็คนที่สุดท้ายพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงอย่างเกรทวรินทร์ก็เดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ครั้งแรกตั้งใจจะไปถ่ายคลิปทำ ยูทูป เพื่อนๆแต่แต่งานนี้ก็ไม่รอดเช่นกันค่ะแต่ทำเอาไรเจ้าตัวนั้นก็ถึงกับใจหายเลยค่ะจะกลัวจะส่งตัวกลับแต่ว่าเพราะว่ายืนยันทั้งเอกสารและพาสปอร์ตเล่มเกาหลีทำให้รอดได้